กระทรวงการคลังแจ้งภายในสัปดาห์นี้จะได้รับ SMS แจ้งผลทั้งหมด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ โดยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า หลังจากที่ได้มีการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ โดยการเปิดเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์เพื่อให้ผู้ลงทะเบียนที่ไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสิน และผู้ที่เข้าใจผิดไปกดยกเลิกรับสิทธิ์ เพื่อที่จะลงทะเบียนใหม่นะคะ จนทำให้ลงทะเบียนไม่ได้และเสียสิทธิ์ไปโดยไม่เจตนา รวมทั้งในกรณีอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปยื่นอุทธรณ์ได้ทุกคนนะคะ และก็ยังไม่มีกำหนดปิดการยื่นอุทธรณ์ทบทวนสิทธิ์นะคะ หลังจากที่ผู้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลอุทธรณ์ผลการตัดสินของระบบตรวจสอบรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลชุดดังกล่าวก็จะถูกส่งเข้าระบบตรวจสอบคัดกรองอีกรอบนึง เพื่อคัดแยกข้อมูลระบุตัวตนรายพื้นที่ โดยกระทรวงการคลังได้ประสานข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทย ในการอำนวยความสะดวกเรื่องขั้นตอนการตรวจสอบนะคะ จากนั้นก็จะมีทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์จะทำการลงพื้นที่เพื่อไปหาผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ในพื้นที่ที่ลงทะเบียน แจ้งไว้เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อป้องกันความผิดพลาด โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆจนครบถ้วนแล้ว ก็จะรีบดำเนินการส่งผลตรวจสอบให้ระบบสามารถทำการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้นะคะ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ยังไม่ได้รับ SMS เลยนายลวรณแสงสนิทก็แจ้งว่าภายในสัปดาห์นี้ก็จะได้รับ SMS แจ้งผลทั้งหมด ถ้าเห็นด้วยกับผลการคัดกรองก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้ทบทวนสิทธิ์ได้ ซึ่งการขอทบทวนสิทธิ์นี้ก็จะใช้ระยะเวลาสั้นๆ ไม่เหมือนกับการลงทะเบียนใหม่นะคะ นายลวรณกล่าวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ